โอ้ว้าว กลับมาอีกครั้งกับถนนคนเดินลำโพครั้งที่ 2 ที่ซอยสารสาสน์วิเทศบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี งานคราวนี้กลับมายาวถึง 23 พฤศจิกายนนะ แล้วเขาก็มีกิมมิคเพิ่มคือเขามีบอลลูนบอลลูนจริงๆอ่ะบอลลูนแบบพ่นไฟแบบเนี้ยหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งเราก็หน้าที่ก็มาหาของกินค่ะ วันนี้เราเจอร้านแปลกแปลกสำหรับเรานะ คือขนมครกทะเล จัดไปดูท็อปปิ้งดิอลังการมาก แล้วก็การที่เขาทำสดสดใหม่ๆ ร้อนๆกรอบๆอ่ะไม่พลาดจะพาทุกคนมาชิมหอยครกทะเล กล่องละ60 บาท 60 บาท ได้กี่ชิ้นวะว้านึกว่าร้อนนู่นว้าว ขนมครกทะเลชุดละ60 บาท ใช้คนละครึ่งได้ด้วย อืม อร่อยอ่ะ กินง่ายด้วยกรอบๆงานถนนคนเดินนะ มีถึง 23 พฤศจิกายนนี้นะ